นี่คืออะไรไม่รู้อะทุกคน ทุกคนอันนี้มันมีวางขายแค่ที่อเมริกาอย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่ไปอเมริกาก็คือซื้อไม่ได้
안녕하세요. 연아입니다. 사랑해.
ขอต้อนรับเข้าสู่ฮอกวอตส์ไม่ใช่ วันนี้นะจะมา แกะไม้กายสิทธิ์ไม่ เรายังไม่ได้ดูเหมือนกัน เป็น ไม้กายสิทธิ์ลูกสนิท ลูกสนิทนี้นะคะ มีวางขายแค่เฉพาะที่อเมริกาเท่านั้น อันนี้มันเปิดแล้วนะ เอาของคนอื่นมารีวิว ให้ดูให้ดู อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคน นี่น่าจะไม่ นี่คืออะไรไม่รู้อะทุกคน เป็นอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ก็แล้วกัน ว้าว นี่นะมันจะเป็นกำมะหยี่เลย โอ้ยไม้มีน้ำหนักมาก นี่แหละของแท้ไม่เหมือนของจีนเว้ย ดีมากเลยทุกคน
ลองไล่คาถาหนึ่งคาถา อันนั้นคือด้ามนะนั่นน่ะนั่นด้าม
โอ้ย
ไล่คาถาสิ
วิงกาเดียมและวิโอซา ทำไมต้องคาถานี้วะทุกคนมันดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือลูกสนิทใช่ปะ
ใช่
ทุกคนอันนี้มันมีวางขายแค่ที่อเมริกาอย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่ไปอเมริกาก็คือซื้อไม่ได้ ซึ่งเราซื้อได้ เฮ้ยทุกคนมันดีมากเลยอ่ะ แล้วมีน้ำหนักดีมากเลย มันไม่เหมือนของจีนนะคือเรามีของจีนไม่เรามีของ ฟูเรียอยู่อันนึง ซึ่งแบบทุกคนคือไม่แน่คืออันนี้มันมีความเป็นแบบโค้งๆว่ะ แบบ เนี้ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่มันโค้งๆอ่ะคือมันไม่ได้พังใช่ปะ มันโค้งๆอยู่แล้วใช่ปะ
อืม
เนี่ยทุกคนคือแบบมันมีความ เดี๋ยวให้ดู ทุกคนคือแบบเนี่ยมันมีความโค้งขึ้นไปอย่างนี้
ตั้งแนวข้างให้เขาดู
อย่างนี้เหรอ
ขึ้นมาอีก
อย่างนี้
ขึ้นมาอีกนิดนึง
อย่างนี้
เออเห็นไหมมันจะโค้งๆนะคะ จะวงไว้ให้ไว้ตรงไหน
นี่ ทำไมน้องไม่มีปีกล่ะ
นั่นไงปีกงั้น
ไหนอันนี้
นั่นแหละ
อ๋อมันทำแบบนี้มามันปิดแบบนี้ไว้ให้เหรอ
ใช่
ดูดีมากเลยค่ะทุกคนอุ้ยนี่ขนาดฉันมองไม่เห็นฉันยังแบบรู้สึกว่ามันแบบ มันดูแพงมากกว่า ของยี่ห้ออื่นของอันอื่นที่มันเอาไปทำอ่ะ ดีมากเลยอันนี้เป็นของโนเบิล เอ้ยของโนเบิลเปล่าวะเฮ้ยไม่แน่ใจทุกคนพูดผิดก็ขอโทษ แต่ที่รู้ก็คือไม้ดีมากเลยมีน้ำหนักพอควรเลยนะทุกคน
ของที่นิวยอร์กนั่นเองไปดูได้หมดแล้วยังไม่รู้
หมดแล้วนะคะตอนนี้ คอลเลกชันนี้มันไม่วางขายแล้วนะ ตอนนี้นี่ซื้อมา 4,000 กว่าบาทโอ้ทุกคนคือจริงๆแล้วอะตอนมันวางขายตอนแรกมันอยู่ที่ 2,000 กว่าเว้ยแล้วก็ ต้องเข้าใจพลังของ Potterhead นะคะ มันก็ทำให้ไม้นี่มัน พุ่งมาที่ 4,000 กว่าโอเคไปแล้วบ๊ายบาย โอดาเกรับตา